I wanna go love trip ไปยังขอบฟ้าของเวลา Love trip กลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่า ฟ้าครามแดดส่องยังมองไม่เคย
คือจริงๆวันนี้ก็ตั้งแต่เช้าก็เตรียมตัวกับงานซิมแปะอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราประกาศไปแล้วว่ามีซากุระมินาเตะตะแล้วก็เป็นอาริกาโตเนี่ยคือยังไม่ได้ประกาศเซมด้วยยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ต้องทำงานก่อนไงมันเป็นทำ blocking ด้วยนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เลยเราก็ทำงานของซิมแปะด้วยแล้วก็ทำงานของตัวเองด้วยนี่ใช่ทำงานของตัวเองคือมันเตรียมตัวกับทำงานอนาคตของตัวเองด้วยอะไรนี้ แล้วก็ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นก็ซ้อมเต้นรุ่น3ทีนี้ซิมแปดก็มาเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรซิมแปดไปอีกนานอยู่นะเขาบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ประกาศเป็น2เพลงใช่ไหมเพลง graduation คนนี้นะเพลงอาริกาโตคือจริงๆเพลงอาริกาโตในประกาศเราเขียนไว้ว่าเป็นเดือนกันยาก็อีกสักประมาณ2เดือนใช่ไหมแต่ว่าเพลงอาริกาโตเนี่ยอยากเก็บไว้ <laughs> เพื่อทนที่ stage grad ของตัวเองก็คือหมายใน theater เมืองโมแล้วก็คอนเสิร์ต grad ของตัวเองเพราะว่าถ้ามาเป็นทนที่ first performance ของซิมแปดมีเพลงนี้ด้วยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงอาริกาโตมีความหมายแบบที่จะไปแล้วจะลาไปก่อนนะอะไรเงี้ยก็ยังไม่อยากใช้ตอนแรกๆอ่ะก็อยากเก็บไว้ก็เลยมันเป็นซึ่งนัดตั้งใจว่าเพลงอาริกาโตก็จะไม่ได้แสดงพร้อมกันกับซากุระมินาตาเบตะแน่นอนก็เลยแยกก็เลยซากุระมินาตาเบตะน่าจะมีโอกาสที่จะได้แสดงก่อนแน่นอนก็คือมาเป็นไม่ได้ไปพร้อมกันทานสองแบบนะคะก็เลยแค่เราเขียนไว้ว่าซากุระมินาตาเบตะจะมาช่วงเดือนกันยานะคะอันนี้ก็เลยทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในเร็วๆนี้ใช่ก็ทุกอย่างก็จะไม่ได้อยู่ในเร็วๆนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าเราก็อยากพูดกับทุกคนอยู่ว่าเฮ้ยซิมแปดมาแล้วจังคืออันเนี้ยทำไมมาเป็นต้นประกาศแล้วขนาดนี้เพราะว่าอยู่กับดีนา <laughs> คือนั่นก็ถ้ามาเป็นซากุระมินาตาเบตะจะมาเดือนกันยาก็ยังไงก็มาเดือนสิงหาเราก็น่าจะต้องเตรียมตัวถ่าย MV นู่นนี่นั่นแบบถ่าย photo set profile อะไรต่างๆเพราะปกติคนที่จะงานเปิดตัวก็เราก็ต้องถ่ายอะไรทุกอย่างให้จบอะไรเนี้ยแล้วถ้าเราประกาศว่าเป็นเดือนสิงหาเราก็ทำงานเลยก็จะข้างๆมาเป็นเวลาหน่อยมากๆกับการทำงานคาดหวังเรื่อง MV ค่ะซิมแปดเนาะ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะออกมาได้แบบไหนเพราะแต่หนักก็ขึ้นส่งให้คอนเซ็ปต์ว่าจะอยากได้แบบไหนนี่ก็เลยบางคนคิดว่าเฮ้ยซิง7เวลาน้อยใช่อันนี้ขอโทษนะคะเพราะว่าหนักก็อยากประกาศแล้วคนตัวเองให้มาเป็นเร็วก่อนที่จะตัวเองไปเพราะถ้ามาเป็นลีนาประกาศแล้วช่วงเดือนกันยาแล้วก็เดือนพฤศจิกไปก็จะมาเวลาแค่2เดือนเอง ก็เลยข้างๆจะเป็นมันเป็นซองให้ทำงานต่อกับคนอื่นมันเป็นก็ยากด้วยนี่ก็เลยอยากให้มาเป็นทุกคนรับทราบก่อนก็เลยมาเป็นรวมเป็นซิงแปดแล้วก็ซึ่งทำไมมาเป็นประกาศเป็นรวมเป็นซิงแปดเพราะว่านาก็ไม่อยากประกาศแบบที่มันเป็นดิฉันนางสาวไนซ์ตาอะไรเนี่ยมาอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาแบบนั้นยังไงก็ทุกคนก็รู้ว่าเป็นประกาศแกรดนี่ก็จะดูไม่สนุกใช่ไหมที่นาเคยพูดก็เลยเอารวมเป็นซิงเกิลประกาศซิงเกิลเฉยๆแล้วทำให้มันเป็นทุกคนโฟกัสว่าเป็นไม่ใช่ประกาศแกรดคนดีนะอันเนี้ยไม่ใช่ประกาศแกรดไม่ใช่ประกาศที่เรนรู้สึกเศร้าอะไรนี้เพราะว่าเวลาที่มีประกาศซิงเกิลใหม่อะไรก็จะมีความตื่นเต้นใช่ไหมก็เลยเอาแบบที่ประกาศแผนประกาศว่าจะมีซิงเกิลใหม่นะแต่ว่าเขียนไว้ว่าเป็นเดือนกันยาไม่ใช่เดือนนี้นะคะ <laughs> ยังก็ยังไม่มานะคะบอกไว้ก่อน ใช่ก็เลยยังไม่ต้องคิดว่ายังไม่ถึงเวลาของซิงแปดขนาดนั้นเพราะเราก็ยังเป็นโรโชของซิงเจ็ดอะไรมีคอนเทนต์อะไรที่มาเป็น25อำเภอก็ยังไม่จบมันมีแล้วก็มีแฮชแท็กเชียงเราเชียงใหม่ก็ยังไม่จบมีคอนเทนต์อะไรมาเยอะแยะมากๆเลยแค่ประกาศว่าซิงเกิลต่อไปของอนาคตที่จะเกิดขึ้นเป็นสุดท้ายของลีน่าเฉยๆก็เลยไม่ใช่ว่าจะมาแล้วนี้อะไรก็เลยไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็ยังเป็นโฟกัสกับซิงเจ็ดได้ปกติ ยังไม่ได้อะไรเกิดขึ้นตอนนี้เราก็ประกาศแค่ชื่อเพลงสองเพลงอันเดียวเรายังไม่มี MV ยังไม่มีเซมบัสึยังไม่ได้ประกาศเซมบัสึยังไม่มีชุดยังไม่มีอะไรเลย <laughs> ใช่ก็เลยยังไม่ต้องคิดนักขนาดนั้นนะคะทุกคนเพราะเราก็ยังอีกเวลามาเยอะมากๆนะคะใช่จนถึงเดือนพฤศจิกใช่ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าซินเจ็ดเวลาน้อยซินแปดมาเร็วอะไรอย่างนี้แต่ก็ถ้ามาเป็นเพื่อคนที่มันเป็นเข้าใจผิดว่าเป็นซินแปดจะมาเร็วๆนี้ไม่ใช่มาเร็วๆนี้นะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่มีภาษาไทยด้วยก็จะออกซิงเกิลมันได้นาก็แอบก็เดือนกันยาก็จะทำไหมอย่างนี้ <laughs> แล้วก็พรุ่งนี้ที่มี live special ที่ MBK ใช่ไหมคะอันนี้นาก็จะไปด้วยนะคะก็ตอนนี้รุ่นพี่ AKB ของดีนะรุ่นที่9นะคะชื่อว่าเป็นนากามุระมาริโกซันมาริโกซันตัวเนี้ยมาเที่ยวที่ไทยกับเพื่อนแล้วซึ่งตัวเนี้ยมาริโกซันอยู่ที่ภูเก็ตใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้จะกลับญี่ปุ่นแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เขาก็จะลงมาที่กรุงเทพแล้วก็เขาก็อยากเจอกับดีนะก็เลยพรุ่งนี้มีเวลาวันเดียวที่สามารถเขาอะกับดีนะได้เจอกันใช่ก็เลยดีนะก็ตั้งใจว่าตั้งใจที่จะลงไปกรุงเทพอยู่แล้วพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้เช้าอะนาก็จะลงไปกรุงเทพใช่ไหมแล้วก็นัดเจอกันกับมาริโกซันแล้วก็ไปเที่ยวใช่ก็เลยนะก็จองตัวเรียบร้อยแล้วก็อยู่ดีๆอะแบบมี special live ขึ้นมาก็คือมีประกาศอะไรพิเศษใช่ไหมคะ ในวันนั้นก็ตอนแรกก็ผู้ใหญ่ก็ถามว่าดีนาอยู่ที่ไหนอ๋อดีนาจะไปกรุงเทพค่ะเพราะว่านัดเจอกันกับเพื่อนที่กรุงเทพก็เลยลงไปเช้าแล้วก็กลับตอนดึกอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็ถ้ามาเป็นช่วงบ่ายที่มาช่วงบ่ายมาช่วงเที่ยงเนี่ยแบบเป็นไป MBK แล้วก็ประกาศได้ไหมเนี่ยก็เลยโอเคได้ค่ะเพราะเราก็อยู่กรุงเทพพอดีก็เลยเราก็เมื่อกี้ก็ทักไปหามาริโกซังพรุ่งนี้เราจะไปไหนดียังไงดีใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าพรุ่งนี้ CGM48 มีอีเวนท์ที่ MBK Center นะคะแล้ว MBK Center เป็นห้างที่มันมีขายของนู่นนี่นั่นแล้วก็แถวนั้นก็มีสยามอะไรต่างๆก็เลยสามารถไปเที่ยวได้แล้วก็กินข้าวด้วยกันเหมือนกินไปคาเฟ่แล้วก็คุยกันได้อะไรเงี้ยแล้วเนี่ยต้องไปทำงานที่มาเฉินประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็เลยนางก็บอกว่าไม่มาริโกซังจะไปด้วยไหมเนี่ยก็เลยมาริโกซังก็มาริโกซังบอกว่าไม่จะไปด้วยพรุ่งนี้นะคะมาริโกซังก็จะมาดูแสดงของ CGM ค่ะ <laughs> คือตอนแรกเราก็แค่ไปเที่ยวกรุงเทพเฉยๆแต่ว่าจังหวัดที่ดีอ่ะใช่ก็เลยถ้ามารินาไม่ได้อยู่กรุงเทพเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าจะไลฟ์ออกมาเป็นยังไงแต่ว่าโชคดีที่นะไปกรุงเทพมาเป็นส่วนตัวแล้วก็ไปหามาริโกซังที่กรุงเทพพอดีรุ่น3ไปด้วยกับไม่ได้ไปค่ะรุ่น3พรุ่งนี้ไปวันหยุดค่ะเพราะวันนี้ก็ซ้อมกันหนักมากๆไลฟ์สดคงเป็นอะไรพิเศษมากเลยใช่แต่ก็ได้ดูโรโชว์ของน้องๆด้วยนะคนที่แบบสามารถไม่ได้ไปที่ MBK ก็สามารถได้ดูในไลฟ์ด้วยประกาศของพรุ่งนี้ไม่มีอะไรที่เสียใจนะคะไม่มีอะไรที่รู้สึกเศร้าเสียใจอะไรค่ะแต่ว่ามีแบบที่โอ้ย <laughs> ก็ได้มันไม่รู้ว่าเรียกช่วงของแฟนคลับจะยังไงดีคือน่าจะมีความแบบที่ดีใจก็ได้แต่ว่าโอ้ ก็ได้ <laughs> ใช่แต่น้องๆก็รู้แล้วว่าประกาศอะไรนะคะเสียเงินกระเป๋าสั้นก็มีความแบบ <laughs> มีความแบบนั้นเพราะว่าไม่ว่าเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับ CGM ด้วยแต่ว่าไม่ใช่งานของ CGM อะไรนี้เพื่อเป็นที่จะประกาศในพรุ่งนี้ก็แฟนคลับก็จริงๆน่าจะมันต้องรีบเตรียมตัวก็มีบ้างที่ยังไปเอฟสปอร์ตอะไรก่อนใช่แต่ว่าน่าจะแฟนคลับบอกว่าว้าวก็มีบ้างแต่ก็โอ้ก็มีบ้าง <laughs> คือเรียกชื่อมันไปไม่ถูกอ่ะ <laughs> คือตอนเล่นนะก็แบบจริงเหรออะไรอันนึงเป็นจริงเหรอ อันที่สองมารู้มานานแล้วก็เลยไม่ได้ติดกันอะไรขนาดนั้นไงใช่แต่ว่าแค่มาเป็น <laughs> เปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์นี้แล้วเนาะ ใช่แค่นี้เลยค่ะก็วันนี้ก็ได้รู้แล้วทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.